ปีนี้ค่ะ
ครับ
ซีรีส์
<clears throat>
ซีรีส์เรื่อง
Leap Day วันแก้ตายครับผม
ครับ
ดราม่าไหมคะเห็นเมื่อกี้โอ้โห
ที่จริงก็หลากหลายอารมณ์ครับใครที่
ไม่ทำ
อืม
ชอบแบบว่าซีรีส์ที่ตื่นเต้นน่าติดตามแล้วก็ลุ้นหาทางแก้ไขไปพร้อมๆกันเนี่ยกันว่าต้องเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันก็มีมันก็คือเป็นการที่อยากจะช่วยชีวิตคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนมีแบบคำสาปที่เราต้องมาแบบแก้กันตลอด
อืม ใช่ครับ
เล่นเป็นอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ
ของผมเล่นตัวละครชื่อ Midnight ครับก็คือจะเป็นตัวละครที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับแต่เกิดตอนเที่ยงคืนก็จะมีชะตากรรมที่แบบทุกๆสี่ปีวันเกิดเราเนี่ยมันก็จะมีคนรอบตัวตายคนหนึ่งซึ่งเราก็เดาไม่ออกว่าเป็นใครแล้วก็ด้วยวิธีไหนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยจนทำให้มาเจอพวกเอ่อตัวของโอโซนแล้วก็ตัวของเดย์เนี่ยครับว่า
ดิวคือตัวต้นเรื่องเลย
อะไรนะฮะ
ดิวคือตัวต้นเรื่องเลย
คือความความจริงตัวต้นเรื่องอ่ะมันก็คือตัว
<laughs> ตัวต้นเรื่องให้คน
Night กับ Day แหละครับก็จะมีความชะตากรรมคล้ายกันแต่ว่าพอมาเจอกันเนี่ยมันจะมีวิธีที่สามารถเราอาจจะแก้คำสาปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองมาติดตามกันครับ
อ่า ของกันล่ะคะ
การรับบทเป็นโอโซนนะครับก็จะเป็นเอ่อญาติญาติกับ
อืม
เดย์
ใช่ใช่ใช่เดย์เดย์ไม่ยากไหน
ญาติกับเดย์ครับเดย์เนี่ย ซึ่งครอบครัวกันเนี่ยก็จะเสียเสียหมดเลยอะไรเงี้ยเลยต้องมาอยู่กับเดย์อะไรเงี้ยแล้วก็กันก็จะเป็นแบบว่าเด็กพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยที่ต้องมาอยู่ด้วยก็เลี้ยงยากยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับเราก็เนี่ยตามเขาไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วยกันแก้ไขเรื่องต่าง
อืม
ก็คือเรื่องนี้ของกันก็คือได้บทที่แบบท้าทายอีกแล้วหนักหน่วงอีกแล้ว
ๆก็ครั้งนี้ก็เอ่อเมื่อประมาณเอ่อปีที่แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบคลายเครียดคลายเครียดครั้งนี้ก็กลับมาอะไรที่เอ่อรับบทที่เครียดแล้วก็ฝึกตัวเองไปด้วยครับใช่
อืม
แล้วทางฝั่งดิวอะคะเรื่องนี้นี่คือยังไงบ้างกดดันอะไรยังไงบ้าง
ครับผมว่า มันก็กดดันนะครับเพราะว่ามันเนื้อด้วยความที่ดราม่ามันเยอะแล้วก็แบบเราก็แบบโอ้โหน่าจะต้องทำการบ้านอีกเยอะเลยอ่ะเพราะว่ามันตัวละครที่แบบว่ามันยากที่จะ relate กับคนจริงๆนะคนที่แบบคือรู้ว่าแบบอยากเข้าสังคมแต่มันมีก็มีความแบบว่าถ้าเกิดเราสนิทกับใครคนนั้นอาจจะตาตายหรือว่าเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีความย้อนแย้งอยู่ในตัวเองแล้วแล้วมันก็ต้องเป็นคนแบบไหนอยู่ในสังคมยังไงอะไรเงี้ยมันก็ต้องศึกษาใหม่กันหมด
อืม
อันนี้คือห่างไกลกับเราตัวจริงเราทั้งคู่แบบมากมากมาย
ใช่ห่างไกลนะอืมก็ห่างไกลนะของกัน
ครับของผมก็เออห่างไกลแต่มันก็มีจุดที่เข้าใจตัวละครบ้างอะไรเงี้ย
แล้วคือนี่คือเรื่องแรกที่ได้มาเจอกันด้วย
ครับ
ไม่
ไม่ไม่ไม่เคยเจอหลายเรื่องแล้ว
เราเคย homeschool ด้วยกันครับแต่ว่าก็
อ่าเข้าใจ
homeschool เนี่ยก็เจอแบบแบบซีนน้อยๆไม่ค่อยเจอเยอะแต่ว่าเจอกันที่กองนะแต่ไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันมากเท่าไหร่
อืม ใช่
แต่เรื่องนี้น่าจะจัดเต็ม
น่าจะเข้าด้วยกันทุกวัน
ไหม
ครับน่าจะบ่อยเลย
หวั่นหวั่นบ้างไหมคะหวั่นหวั่นบ้างไหมคะดิวหวั่นหวั่นบ้างไหมคะมาเจอ
วันวันวัน
หวั่นไหมคะหวั่นไหม
วันครับ
<laughs> หวั่นเรื่องอะไรก่อน
ไม่พี่การเขาชอบแกล้งไงเกิดว่าเสียสมาธิแล้วบางทีเราเราโหเรากำลังแบบ
กันแกล้งตอนไหน
เออ
ตอนอยู่ในกองนะครับพี่ก็จะมีความแกล้งผมเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แกล้งเหรอคะ
ไม่จริงไม่แกล้งก็เห็นว่าเราตั้งใจไงช่วยๆกันเออ
อ่า
ตอนกินข้าวเลยยังมาคุยกันเรื่องบทกันอยู่เลย
จริง
อันอันนี้เรื่องนี้นี่มีความหนักใจอะไรมากที่สุด
ความจริงหนักใจก็หนักใจเรื่องการแสดงแหละครับเพราะว่ามันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันยากกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบทำออกมามันได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แล้ว process ตรงเนี้ยค่ะ เรื่องนี้เราได้ดูอะไรกันยังไงเมื่อไหร่
ตอนนี้เอาจริงๆอ่ะเราได้อ่านเอ่อบทคร่าวๆเรื่องย่อครับถ้าบทแบบจริงๆเลยที่เต็มเรื่องตอนนี้ยังไม่ได้อ่านแล้วก็รู้ว่า character ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยมีความสัมพันธ์กันยังไงอะไรแค่นี้ครับตอนนี้
อืม อืม
งั้นแสดงว่ายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจะปีนี้หรือว่า
น่าจะถ่ายปลายปีมั้งปะ
อะไรไม่ ไม่รู้อ่ะเพราะความจริงมันใกล้เริ่มแล้ว
เอาเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
<laughs> ครับก็คงว่าไม่ถึงปลายปีหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะเกือบเกือบไปในท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้กันไม่รู้ ก็ยังคิดอยู่เลยว่าอ๋อเดี๋ยวเราจะแบบเออปลายปีค่อยถ่าย
อ่าก็ไม่นานครับ
อ๋อไม่นาน
แต่เริ่มแล้ว
งั้นกับคนอื่นๆที่เรื่องนี้เรื่องนี้ตัวละครเยอะมาก
เรื่องนี้ใช่เดี๋ยวเรื่องนี้มีน้องป่านครับแล้วก
ครับ ใช่มีปอน
็ปอนใช่
ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีอีกเยอะแยะมากมายที่มาเป็นส่วนประกอบเกี่ยวกับเรื่องแบบเออปัญหาหรือภัยอันตรายที่จะเข้ามาแบบในเหตุการณ์นี้แหละครับ
แต่นอกจากลึกลับดราม่าแล้วมันจะมีแบบว่ากลิ่นกลิ่นอย่างอื่นอะไรอีกบ้างไหมอ่ะ
อันนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะยังไม่ได้อ่านบทแบบเต็มๆไง
อืมแต่ผมว่ามันกลิ่นเหรอผมว่ากลิ่นที่ชัวร์ๆนะคือความแอคชั่นอะมีแน่นอนครับ
อ๋อมีแอคชั่นด้วย
เพราะว่าไออุปสรรคต่างๆในเรื่องก็คือมันมาทุกรูปแบบแหละครับมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเราไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรอุปสรรคอาจจะเป็นคนหรือว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้แหละแต่ว่าที่แน่ๆเราแอคชั่นวิ่งอะไรแน่นอนครับ
อ่าฮะ
แต่วิ่งเยอะจริง
ใช่ จริงพี่กันก็ต้องวิ่งด้วย
ต้องเตรียมไหมอ่ะน้องกันต้องออกกำลังไหม
ก็วันนั้นก็วิ่งไปหลายรอบอยู่ครับก็เหมือนเอามาออกกำลังกายที่กอง
แค่แค่แค่ที่ถ่ายมาก็คือไม่ธรรมดา
ใช่ ก็วิ่งก็วิ่งเยอะอยู่
ถ้าเอาตอนนี้คือลำบากเหมือนกันนะ <laughs> อากาศตอนนี้
เออถ้าตอนนี้ก็จะน่าจะลำบากน่าจะร้อนมาก
เออ ครับ
เออ อากาศไม่น่าจะ
แล้ว location ไกลมากครับที่ไปถ่ายคือไกลเลย
อืม
ในต่างจังหวัดเหรอคะหรือว่า
อืมเหมือนออกไปไกลอ่ะ
ใช่แต่ว่าแบบผมว่าของจริงก็น่าจะผสมผสมกันแหละครับอืม
โอเคฝากเลยค่ะฝากให้ติดตามรอติดตามว่าเดี๋ยวอาจจะมีอะไรออกมาเรื่อยๆสำหรับเรื่องนี้
อะไรออกมาเรื่อยๆ
ฝากติดตาม
อ๋อโอเคครับก็ฝากติดตาม Leap Day วันแก้ตายด้วยนะครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
ต้องกันด้วยไหม
อ๋อครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Leap Day นะครับวันแก้ตายนะครับใครที่ชอบแบบว่าเอออะไรตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับก็ดูเรื่องนี้เลยครับ
อ่า
เดี๋ยวทุกคนอาจจะแปลกใจว่าวันนี้โต๊ะกันสูงเท่า
ทุกคนต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าดิวสูงมากกันนี่เดี๋ยวดูความสูงจริงกัน
เออ สูงเท่าไหร่ เราไปเบื้องหลังเบื้องหลังอ่ะได้โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
การดี